Bonjour สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคำศัพท์นะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่หัวข้อข่าวแล้วนะ มันเป็นเหมือนเขาเรียกการ์ตูนล้อเลียนน่ะนะคะ เป็นเขาเรียก satirique นะคะ satirique ก็คือการล้อเลียนเพื่อให้เกิดเพื่อบ่งบอกถึงข้อผิดพลาด แล้วก็ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะแต่จุดประสงค์ไม่ได้มาเรียนตรงนี้เอามาดูนะคะเอ่อตรงอ่าอ่านประโยคบนสุดเลยเห็นไหมที่ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ว่าที่ใส่เสื้อสูทสีม่วงเห็นไหมคะที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่า faites attention il y a des malins qui peuvent pirater votre compte คำศัพท์ที่ต้องการจะให้เเรียนรู้วันนี้ก็คือคำว่า pirater นะคะซึ่งที่มาที่ไปก็มาจากคำว่า pirate ที่แปลว่าโจรสลัดนะนะคะหมายความว่าไงทำไมถึงนำมาใช้ pirater pirater votre compte compte ในที่ก็คือ account บัญชีบัญชีของเรานะคะปกติแล้วนะคะถ้าความหมาย pirater เลยเวลาโจรสลัดเนี่ยเขาไปปล้นเรือเนี่ยเขาก็จะไปควบคุมเรือถูกไหมเวลาเขาไปปล้นเรือควบคุมนอกจากควบคุมเรือแล้วก็ยังไปเลยคะไปขโมยข้าวของต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปขายทอดต่อตลาดนะคะ ดังนั้นมันก็จึงเป็นที่มามันเป็น action ที่มาของกันว่า เมื่อไหร่ที่เราถูก pirater ก็คือเราถูกควบคุมนะอย่างในนี้ pirater votre compte ก็คือมีการเข้าไปควบคุมนะคะบัญชีของเราบัญชีเงินของเราโดยมิจฉาชีพ <laughs> โดยผู้ไม่ประสงค์ดีอ่ะ <laughs> ไม่ผู้ไม่ประสงค์ดีนะใน account ของเราแล้วก็ขโมยเอาข้อมูลของเราไปนะคะในที่นี้นะคะ pirater จะใช้ได้อย่างเช่นในกรณีที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ réseaux sociaux ก็คือ social network ทั้งหมดนะคะเราจะใช้ pirater นะเราจะใช้ตัวนี้เวลาขโมยข้อมูลถ้าเอาง่ายๆในภาษาอังกฤษก็คือมันจะไปตรงกับภาษาอังกฤษว่า hack นี่เองนะคะ hack ข้อมูลนะคะเราจะใช้ pirater เราไม่ใช้คำว่า voler ที่แปลว่าขโมยนะคะเราจะใช้ pirater นะคะขโมยข้อมูลต่างๆจากเออเออไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ gouvernement État หรือพวกรัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะใช้ pirater ทั้งหมดนะนอกจาก pirater votre compte อาจจะ pirater เอ่อ votre Facebook ก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ pirater ดังนั้น pirater จึงมีความหมายว่าการเข้าไปควบคุมเห็นไหมคะควบคุมนะคะแล้วก็ขโมยข้อมูลไปเนี่ยแหละค่ะคำว่า pirater ในวันนี้นะคะอ้าวก็ได้ศัพท์เพิ่มแล้วนะ ต่อไปอ่านว่าเอ๊ะอะไรว่า pirater les comptes จะได้รู้แล้ว pirater คือขโมยข้อมูลหรือขโมยข้อมูลในบัญชีเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ ce sera tout pour aujourd'hui et je vous souhaite une bonne journée. Au revoir.